เวลา16นาฬิกา3นาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสาถารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย1ชั่วโมงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนงางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG8886 เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานนานานชาติกรุงปักกิ่งสาถารณรัฐประชาชนจีนตามคำทูลเชิญของนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาถารณรัฐประชาชนจีน ในโอกาสฉลองครบ50ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนระหว่างวันที่13ถึง17พฤศจิกายน2568 โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจัดชัยวิริยะเวชกุลเอกอักขระทัตุุณักรุงปักกิ่งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทและกราบบังคมทูลเบิกนายหงเหลยผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและอธิบดีกรมพิธีการทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนกราบบังคมทูลเชิญเสเด็จลงจากเครื่องบินพระที่นั่ง โดยมีนายหวังอี้สมาชิกกรมการเมืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเทียบเท่ารองนายกมมรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับสเสด็จเด็กชายชาวจีนทูลกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเด็กหญิงชาวจีนทูลกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วทรงพระดำเนินผ่านแถวผู้รับเสด็จและคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายจีนประกอบด้วยนายซุนเหว่ยตรงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายจางเจี้ยนเหวย่ยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและภระยาสำหรับคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายไทยได้แก่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศ นายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศพลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมลราชเลขาธิการในพระองค์นายธานีทองพักดีรองราชเลขาธิการในพระองค์พันโทสมชายการจน,มนิมณีรองเลขาธิการพระราชวังพลเรือเอกวิรศักอ๊อกกังวานราชองค์ครักษ์ประจำพระองค์และพลอากาศเอกเชษฐาเหมือนแก้วราชองคครักษ์ประจำพระองค์ แล้วส่งพระดำเนินผ่านแถวทหารกองเกียรติยศนางพนิดาเขียวอุไรภริยาเอกอัคราชทูตนครุงปักกิ่งและนางสาวนรินทิพย์หอมวิเศษพงสาอัคราชทูตฝ่ายพาณิชย์ทูลกล้าทูลกระหม่อมถวายมาลัยข้อพระกรผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งไปยังโรงแรมที่ประทับ ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการหรือสเตทวิสิตครั้งที่สองในรัชสมัยหลังเสด็จถลิงทวัรและยรราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่10แห่งพระบรมราชจัก,กรีวงศ์เวลา16นาฬิกาส9นาทีรถยนต์พระที่นั่งถึงยังโรงแรมไชนาเวิร์กรุงปักกิ่งซึ่งรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดถวายเป็นโรงแรมที่ประทับโดยมีนายวรพจน์เจนสวัสดิชัยอัคระราชนูกณกรุงปักกิ่งและคู่สมรส กองสุนใหญ่ที่ประจำการในสาธารณรัฐประชาชนจีนและคู่สมรสพร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณก,กรุงปักกิ่งหัวหน้าสำนักงานทีมประเทศไทยชุมชนคนไทยในกรุงปักกิ่งพระสงฆ์เจ้าของธุรกิจนักเรียนนักศึกษาในกรุงปักกิ่งและในช่องมาร์คโพลีผู้จัดการทั่วไปโรงแรมชนาวเวรกรุงปักกิ่งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดําเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในครั้งนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสําคัญด้วยทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดําเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการเพื่อทรงเจริญพระราชมัยตรีและกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการณมหาสาลาประชาชน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน